สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาไกลอีกครั้งนะครับในรายการท่องไปกับเอกสิทธิ์ผมมาที่วัดทาดอยแช่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะฮะมาไกลนะครับนับตั้งแต่ มีโควิดเข้ามาในประเทศไทยทุกคนต่างก็หยุดยั้งอยู่กับบ้านไม่ได้ออกไปทำมาหากินกันนานแสนนานวันนี้ได้โอกาสนะครับเป็นวันบุญผมเดินทางมาทางภาคเหนือนะครับนับว่ามาถึงจังหวัดลำพูนวัดทาดอยแช่เจดีย์สามร้อยกว่าปีดร.ฉวีวรรณ คำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยมาเป็นประธานในพิธีถวายพระประจำวันเกิดเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคณะกรรมการและเจ้าอาวาสท่านดร.ฉวีวรรณ คำพาเชิญไปกับเราเลยครับ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เรามากันที่จังหวัดลำพูนที่วัดทาดอยแช่ค่ะ อัญเชิญพระพุทธรูปประจำวันนะคะ มาประดิษฐานณวัดทาดอยแช่ มีพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้สร้างมาแล้วหลายร้อยปี อยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชม นมัสการพระธาตุเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หายากมากในปัจจุบันนี้มีพระธาตุที่อายุยืนยาวถึงหลายร้อยปีนะคะ
วัดทาดอยแช่ ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนของเรานะคะ ได้มีโอกาสต้อนรับคุณท่าน ดร.ฉวีวรรณ คำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ที่สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมพุทธศาสนาอย่างดีเยี่ยมเสมอมานะคะวัดทาดอยแช่ของเรานะคะในวันนี้ได้รับความเมตตาจากคุณท่านนะคะ ได้นำพระประจำวันเกิดนะคะ มามอบให้กับที่วัดเพื่อให้สาธุชนได้เคารพบูชาและกราบไหว้นะคะ ในนามของคณะศรัทธาดอยแช่นะคะ ใครขอเชิญชวนนะคะทุกท่านที่จะทำบุญในวันเกิดนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ มาร่วมทำบุญกับพระที่คุณท่านดร.ฉวีวรรณ คำพาได้นำมาให้กับวัดในวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนนะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ในนามของคณะศรัทธาต้องขอกราบขอบพระคุณคุณท่านดร.ฉวีวรรณ คำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ที่ได้เกื้อกูลพุทธศาสนากับวัดทาดอยแช่ด้วยดีเสมอมาขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอเจริญพรกับ สาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน อาตมาภาพพระครูบรรพตพัฒนาชัย เจ้าวาดวัดทาดอยแช่ตำบลทากาศอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ซึ่งวัดทาดอยแช่นี้ได้สร้างมา เป็นระยะเวลาสามร้อยห้าปี ตอนในวันนี้ เป็นงานพิธี ถวายพระพุทธรูปพระประจำวันเกิด โดยมีคุณท่านดร.ฉวีวรรณ คำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านได้เป็นประธานนำมาถวาย ตอนเช้าก็มีการ พิธีทางพระพุทธศาสนามีการอบรมสมโภช พระประจำวันเกิดแล้วก็มีการอัญเชิญไปประดิษฐานณที่ประดิษฐาน ของวัด หลังจากออกพรรษาไปแล้วก็จะมีกิจกรรม ถวายโคมยี่เป็ง หนึ่งพันดวงนะถวายเป็น พุทธบูชา ดังนั้นก็ เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย หลังจากออกพรรษาไปแล้วก็ มาถวายโคม ของวัดได้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาและถวายเป็นอานิสงส์ให้กับ ศรัทธาญาติโยม ในวันนี้ก็ขอให้ ท่านทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สวัสดีครับบรรดา ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับผม นายศรีพันธ์ศรียากาศ ผู้ช่วยมัคคทายกวัดทาดอยแช่ในวันนี้นั้นทางคณะสัตยาวัดทาดอยแช่นั้นได้ต้อนรับ คุณท่านดร.สวีวรรณ คำพา ได้นำพระประจำวันเกิดมาถวายที่ วัดทาดอยแช่ที่นี้นะครับเพราะว่าวัดทาดอยแช่นั้นมีประวัติความเป็นมาโดยสังเขปนะครับที่ผมจะได้เชิญชวน ทุกท่านนั้นได้มากราบไหว้องค์พระธาตุของวัดทาดอยแช่นะครับเพราะว่าวัดทาดอยแช่นั้นได้สร้าง ขึ้น ในเวลาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีนะครับพร้อมกับองค์พระบรมธาตุเจ้าวัดทาดอยแช่นะครับ ก็จะมี ประวัตินะครับความเป็นมาของพระธาตุวัดทาดอยแช่นั้น สมัยก่อนนั้นนะครับที่ บริเวณ องค์พระบรมธาตุนั้นนะครับเป็นปากถ้ำ นะครับมีน้ำที่จะไหลผ่านเข้าปากถ้ำตรงนี้นะครับที่ในถ้ำนั้นนะครับจะเป็นเครื่องอัฐบริขารต่างๆถ้าสมัยก่อนนั้นถ้ามีการบรรพชาอุปสมบทเขาจะมีเครื่องแต่งกาย เหมือนกับกษัตริย์นะครับให้ยืม แล้วเราก็ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของวัดนะครับในเมื่อน้ำมันเปลี่ยน ทางไปแล้วนะครับเราก็ มี ถ้ำอยู่นะครับปากถ้ำตรงนั้นแล้วเราก็เลยสร้างพระธาตุปิดเอาไว้ นะครับแล้วก็ได้ เชิญนะครับพระธาตุบรรจุไว้ในพระบรมธาตุของเราแล้วก็ เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์คือบุคคลที่จะมากราบไหว้ บูชาขอพร บนบานศาลกล่าว นะครับสำหรับพระธาตุของเรานั้นนะครับการบนบาน ศาลกล่าวนั้น คือจะต้องบูชาด้วยดอกบัวนะครับจำนวนเก้าดอกสิบเก้าดอกสามสิบเก้าดอกหนึ่งร้อยเก้าดอกนะครับอันนี้คือพระธาตุของเรานั้นนะครับ ถ้าใครสำเร็จตาม ความปรารถนานะครับที่ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ก็จะนำดอกบัวมาถวาย องค์พระธาตุของเรานะครับและเดี๋ยวนี้นั้นเราก็ยังมีพระประจำวันเกิดนะครับที่คุณท่านดร.ฉวีวรรณ คำพาได้นำมาถวายในวันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนนะครับถ้าท่านมากราบไหว้ องค์พระบรมธาตุเจ้าวัดทาดอยแช่แล้วเราก็ไป กราบไหว้พระประจำวันเกิดนะครับท่านเกิดวันไหน ท่านก็ไป บูชานะครับพระวันเกิดของท่านได้เลยนะครับและ ที่วัดของเรานั้นอยู่บน ภูเขานะครับจะเป็นทัศนียภาพให้ท่านได้ดูรอบๆวัดนะครับก็จะเป็นชาวบ้านของบ้านทาดอยแช่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนั้น มาชมนะครับแล้วก็มากราบมาไหว้องค์พระบรมธาตุเจ้าวัดพระธาตุดอยแช่ได้เลยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับผม
อยู่ๆก็พังขึ้นมา นะครับ ขอเมตตาบารมีธรรมเจ้าคุณหลวงปู่ดีปริสุทโธ หลวงปู่เมตตาเดินทางมาถึงกราบขอบพระคุณหลวงปู่ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ในวันนี้ ก็ต้องอนุโมทนากับญาติธรรมสายบุญ สาธุอนุโมทนา เจริญพรเจ้าเกษม โอ้ ขอมาหาหลวงพ่อนี่วัดที่เก้านะ เมื่อวานนี้ก็วัดที่เก้านะ อันนี้ที่วัดที่เก้า ใช่ ที่วัดที่เก้า คณะสยามบวรเจริญพรฝั่งนี้ที่หมดนะจ๊ะ คณะบุญสยามเชิญด้านบนเลยสยามบวร สร้างวัดได้